พอดีเขาเริ่มสีเนาะแรกๆเขาจะเพิ่งไปปรับครับ ปล่อยเลย ปล่อยปุ๊บมันเป็นการที่เขาเป็นหยังก่อนเดี๋ยวเขาไปตรงครับ ปุ๊บเราวันนี้พ่อเริ่มหมุนเลยครับเริ่มหมุนที่ละเกี่ยวครับขวามือขวามือพ่อเลยครับ
สามยอดอุดรธานีจ้า วันนี้นะคะวันที่ 23 นะคะ มิถุนายนค่ะ พ.ศ. 2567 จ้า วันนี้นะคะ ช่างตุ้มนะคะ เข้าซ่อมค่ะที่อำเภอกุมภาวาปีนะคะ วันนี้มาเปลี่ยน
ได้ความสะอาดแล้วพ่อล็อกไว้
หน้าแปลนแซม3ให้คุณพ่อค่ะ พร้อมแนะนำการสีข้าวอย่างถูกวิธีให้นะคะ อาการ ของเครื่องสีคุณพ่อนะคะก็คือ ข้าวนะคะค่อนข้าง ไม่เป็น เม็ดนะคะ ข้าวไปกับลำด้วยนะคะ มีแกบออกมาปนค่ะ ช่างแนะนำให้เปลี่ยนเป็นหน้าแปลนแซม3หมดเลยนะคะตัวนี้เสถียรกว่านะคะ ในการสีข้าว เม็ดข้าวกันนะคะ
ได้ความสะอาดแล้วพ่อล็อกท่านที่ บางทีผมปล่อยหมดเลยเห็นบ่เลยครับ ท่านที่ของพ่อปล่อยหมดท่านที่เห็นบ่ ปล่อยหมดเลยสะอาดแล้วมีบ่ครับ เพราะว่ากันนาแปลนมันเริ่มเขาคัดแกงเรามันจะเริ่มมากกว่านี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นไหมลง คันแม่นพ่ออยากฮ้อนหลายพ่อก็เอาให้มันตกไกลๆด้วยครับแต่ว่าคันเขาก็อยากฮ้อนเลย ไล่ตรงห่างๆเลย เนี่ยเอาเริ่มไม่ดีเลย มันขอตัวกันเขาเปลี่ยนเลย
ค่ะช่างตุ้มนะคะรับซ่อมเครื่องสีข้าวนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะซ่อมนะคะ
อ๋อ กินมันออกมันก็
เขตรอบจังหวัดอุดรธานีนะคะช่างไปซ่อมให้ด่วนค่ะ
เพราะว่าเขา
ส่วนเขต
สะอาดก็สะอาดขึ้นอยู่ก็แบบนี้
ภาค จังหวัดอื่นนะคะ
หัวใจรักมัน
ถ้ามีคิว
เรื่องเขาจะเดินเขา ขอตั้งที
รับ ถ้ามีคิวซ่อมเยอะนะคะ 2-3 เจ้าค่ะเดี๋ยวช่างจะออกไปซ่อมนะคะ
ไม่เป็นไร โอ้ยตัดโอ้ยเที่ยงตัดใจเลยเนาะ
หรือใครนะคะที่สนใจนะคะอยากได้อะไหล่ตัวไหนนะคะสามารถ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0951697772 ได้เลยนะคะ เรามีอะไหล่จำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ
ทางเสียทางเสีย เขาทางยอมไม่ได้ไม่เขา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับรับชมมากๆค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่างตุ้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ